ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ทีเกมเมอร์เทียนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาทำอะไร ดู เนี่ยครับวันนี้เป็นกิจกรรมของ เมกาลูคาริโอเว้ย ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไปเลยดีกว่าเสียสองร้อยเพชรนะครับ อ้าวสีโคตรจับ ไปไปดูนะ อ๋อ พลังบวกมาโคตรเยอะ พอดีก็ อืม มาอัพ มาให้ดูนะว่าตอนนี้ตัวเป็นไงฮะ ดีแล้วนะครับ ตอนนี้พลังสองแสนสี่เคี้ยวบวกเจ็ดนะครับ เราก็ลองไปทดสอบดูว่าเออ จะบอกว่าเมื่อคืนไปจำไม่ได้ อยู่ดีก็มา โอเค โอ้ เพิ่มมาเยอะ เลย อืม ยังไม่ค่อยจับ อืม อันนี้มันก็เกินไปอ่ะ เรามาทดสอบทันไปเลย มันจะชนะได้ปะวะ อันนี้ไม่รู้นะ แค่มาลองให้ดูเฉยๆนะ โอ้ ถ่ายถ่าย วันนี้มานอกรอบนะ ไม่ตาย โอ้ มาละ มาเอาน้องทำอย่างนี้ อืม อืม ลูคาริโอโดนตีอย่างเดียว สุดยอดจริงๆ ไป ไม่ตาย จริงว่ะ อันนี้ทำ นี่แค่การทำเสียงนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเอง เสียงนะครับ ตียังอะไร เดี๋ยวจะมากัน จะมากันสกัน ว่าใครโหดก็กัน สปีดเยอะมาก ไปไหม อืมอย่างเงี้ย ฟังนี่ ฉลุยฉลุย เราผ่านด่านมาเที่ยวมาแล้ว อืม ไม่สับสนนะ อืมเอาไปดอกอี หลังๆนี้ก็จะตียากนะครับ ก็ มาเล่นธุรกิจอ่ะ อันนี้ก็แค่มันนอกรอบเลย เออใช่มันเถอะ นอกรอบหน่อยได้ อืม โอ้ มา จะดู ว่าจะได้หรือเปล่า ไป โกโลนไม่ ชิดมากๆนะครับ อืม อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค อือ อ๋อ พี่พายบินไม่ได้ Oh my god ยังไม่ชิดา ไป ก่อนมาก่อน X อุ๊ย อุ๊ย เอาไม่ทัน ชิน อืม ไม่อยากเสียพลังเยอะเลย เอาไงดีอะ อืม อืมเอาไงดีนะ อืม มีกันการดอนมา แต่ก็ไม่ได้คิดจะสุ่มนะ ตอนนี้ก็รอ รอนิ่งเดียว เก็บเพชรที่ไม่ได้เก็บไว้สุ่มสิบรอบนะครับ เก็บเพชรไว้หาเกาะนะครับ เข้าใจไหมครับ แป๊บแป๊บแป๊บ ทำเดินไหนก็ได้เดิน ทำไมลูคาริโอมันเร็วกว่า หรือสปีดไม่พอ ใช่ปะ ไม่แน่ใจ เออ ลืมไปยังไม่ต้องมีตัวที่ป้อนนี่ แล้วนึงนึงนึง ตัวเร็ว ตัวเร็วลืม ใช่ไหมครับ ใช่ปะ สี่สิบ